สวัสดีนะคะทุกคนเช้านี้นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้คุณยายสมควรนะคะวันนี้คุณยายสมควรเข้าโรงพยาบาลนะคะ เข้าโรงพยาบาลนะคะก็เนื่องจากว่าผลข้างเคียงแหละคุณยายเขาไปฉีดวัคซีนนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยวันก่อนแม่ก็เพิ่งเปิดดวงนะคะเพิ่งเปิดดวงนะแต่ว่าให้ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านจะไม่สบายนะคะ การที่แพ้วัคซีนนะคะก็ถือว่า ไม่สบายเหมือนกันเพราะคุณยายก็เข้าโรงพยาบาลเนาะ ทีนี้น้าแตนะคะที่คุณแม่บอกว่าน้าแตเขาก็ ต้องเป็นเหมือนกันคือพูดง่ายว่าน้าแตป่วยคุณยายป่วยคือป่วยทั้งคู่ คือน้าแตเขาก็พูดแล้วว่าอาการเขาอาการเดียวกันกับคุณยายนะคะ ก็คือแพ้วัคซีนทั้งคู่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณยายสมควรนะคะสุขภาพแข็งแรงไวๆเนาะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานทุกคนนะได้พึ่งใบบุญนะคะ คุณยายเป็นคนดีนะคุณยายเป็นคนเก่งนะคะ คุณยายคือ พ่อแม่ตัวอย่างเนาะ ที่ ส่งลูกๆเรียนจนจบปริญญาทุกคนนี่ถือว่าสุดยอดนะทุกคนนะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านจะต้องใช้ความ อดออมหรืออดทนในการที่จะส่งให้ลูกๆเรียนนะคะ ต้อง อะไรนะต้องแบบว่า ท่านก็คงกินไม่ค่อยอิ่มหรอกเพราะว่าต้องคอยเก็บเงินไว้ให้ลูกๆไว้ใช้จ่ายในการเล่าเรียนแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละเทอมใช่ไหมอันนี้ก็ขอชื่นชมนะคะด้วยหัวใจนะคุณยายสมควรนะ ยังไงก็ขอให้ฟ้าปกป้องดินคุ้มครองนะคะขอให้ยายออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ขอให้หายจากอาการแพ้ ผลข้างเคียงจากวัคซีนนะจ๊ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจได้ค่ะว่าน้าแตนะคะก็โดนขู่นะคะน้าแตก็โดนขู่ แต่น้าแตไม่ต้องห่วงนะคะ มันก็ได้แค่ขู่แค่เห่ามันใกล้จบแล้ว น้าแตจำไว้นะ ถ้าวันไหนศัตรูมันออกมาดิ้นหนักๆเนี่ยมันใกล้จบแล้ว ความดีจะชนะทุกสิ่งความจริงจะชนะทุกอย่างแล้วฟ้าจะปกป้องคนดีเสมอบุญบารมีที่น้าแตปกป้องดูแล <coughs> พระอรหันต์หรือดูแลคุณยายเนี่ย บุญตัวนี้จะปกป้องน้าแตนะคะอบอุ้มน้าแตให้พ้นปกพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนะคะและพี่ก็พูดได้เต็มปากว่าน้าแตจะไม่เป็นอะไรนะคะ น้าแตจะรอดนะคะคนที่คิดทำร้ายน้าแตนะคะมันจะต้องแพ้ภัยตัวเองน้าแตจำไว้ น้าแตไม่ต้องหวั่นไหวต่อคำขู่อะไรทั้งสิ้นพี่เข้าใจว่าคนมันก็ตกใจเพราะคนอะไรดูแม่งโทรมาขู่ทุกวันนะวันละ10 ครั้งอะไรแบบนี้มันก็แบบว่าคือมันดิ้นนะมัน มันดิ้นหนีจากความจริงไงไอ้พวกเนี้ย ให้น้าแตก็ดูแลตัวเองแล้วก็ระวังแต่ว่าไม่เป็นไรคือพี่พูดมาแล้วว่าดวงน้าแตไม่มีอุบัติเหตุไม่มีใครทำร้ายนะแล้วคนที่ทำร้ายน้าแตมันก็จะแพ้ภัยตัวเอง ขอแค่น้าแตอย่าหวั่นไหวขอให้มีสติไม่ว่าน้าแตจะขับรถไปตรงไหนขอให้น้าแตนึกถึงคุณความดีบุญบารมีที่ดูแลพ่อแม่ ความดีที่ตัวเองเคยสร้างสมมาบุญนั้นจะปกป้องคุ้มครองในทุกๆการเดินทางของน้าแตนะ พี่เอง พี่เป็น FC ของน้าแต น้าแตก็ไม่เคยมองเห็นพี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คนอย่างพี่ทำดีไม่จำเป็นต้องให้ใครมามองเห็น แต่พี่รู้อยู่แก่ใจว่า พี่ช่วยเหลือใครอยู่ พี่เป็นกำลังใจให้ใครอยู่นั่นต่างหากสิ่งที่พี่คิดและพี่ก็ทำ พี่ไม่เคยน้อยใจว่าน้าแตไม่เคยเอ่ยชื่อช่องพี่นะ แต่พี่ก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพี่เป็นช่องเล็กๆถ้าเป็นแสงก็เป็นแสงที่นิดนิด แทบจะมองไม่เห็น แต่ให้รู้ไว้เถอะว่าแสงอันน้อยนิดนี้ ยังคงทรงพลังเสมอ ในการให้กำลังใจ และพร้อมที่จะช่วยปกป้อง ในทุกๆวัน และให้กำลังใจตลอดไปนะน้าแตนะ ก็ยังไงก็ขอให้น้าแตสู้ๆนะจ๊ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะลูกทุกคน แม่จะไปกินข้าวก่อน <laughs> เดี๋ยวเจอกันที่ร้านอาหาร ร้านอาหาร ทะเล ปากน้ำตาปีสุราษฎร์ธานีนะจ๊ะทุกคน